บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติอิสิปตเน มิคทาเยตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปปัพพชิเตนะ นะเส
นะเส
วิตัพพา โยจายังกาเมสุ กามสุขาลิกานุโยโยโค หีโนคัมโม โปถุชนิโก อนะริโย อนัตถ สันหิโยสันหิโต โยจายัง อัตตกิระมานุ
ฐานุโยโค
อัตตกิระมะฐานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ
อนุปคัมมะ
มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุการณี ญาณการณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสามภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุการณี ญาณการณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัตถัง
คิโก
อัตถังคิโก มัคโข เสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุการณี ญาณการณี อุปสมายะ อภิ
ญายะ
อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขาชราปิ ทุกขามรชัมปิ ทุกขามนะนัมมรณัมปิ
ทุกขามรณัมปิ
ทุกขังโสกปริเทวะ
ทุกขโทมะ
ทุกขโทมะ นะสุปายาสาปิ ทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโขปิเยหิ วิปโยโค ทุกโขยัมปิฉัง นาลภาติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะ ปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภาวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตตระตัตตราภินันทินี เสยสีทัง กามตัณหา
ตัณหา
ภวตัณหา วิภาวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขานิโรโธ
ทุกขานิโรโท
อริยสัจจัง โยตัสเสเยวะ ตัณหายะอาเสสวิราคานิโรโธ
นิโรโท
จาโคปาตินิสักโคมุติ อนารโย อิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขัง อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเย ปริญเยยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายัน
ติ
ปริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง
ติ
อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขาสมุทัยโย อริยสัจจัง ปะหิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง
สัจจัง
สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง
อุทปาทิอิทัง
ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม
ภาวิตันติเม
ภิกขเว ปุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิยาวกีวันจะ เม ภิกขเว อิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นาสุวิสุทธัง
วิสุทธัง
อโหสิ เนตาวาหัง เนวตาวาหัง ภิกขเว สะเทวเก โลเก สมาระเก สะพรัมมะเก สัสสมณพรัมมณิยา
สัสสมณพรหมนิยา
ปชายะสาเทวมนุสายะ อนุตตรัง
สัมมา
สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณสัส
สนัง
ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อาถาหัง ภิกขเวสะเทวเก
เทวเก
โลเกสมาระเกสะพรัมมะเก สัสสมานะพรัมมณิยา ปชายาสะเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทาปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายามันติมาชาตินัตถิธานิ ปุ
ปุ
นัพพาโวติ อิทามะโวจะภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุงอะอิมัสอิมัสสามินจะปะนะเวยากรณัง เวยยากรณสมิง พัญญมาเน อายสมโต โกธัญญสะ วิรชัง วีตามรังธัมมจักขุง อุทาปทิ ยังกินจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปาวัตติเตจะภควาตะจะภควตา
จะภควตา
ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตา ภาราณสียัง อิสิปตเน มิคาทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวัตติ อัปปติวัตติยัง สามเณนะ วาพรหมเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพรหมุนา วาเกนะจิ วาโลกัสมินติ ภูมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธามนุสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธามนุสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธามนุสาเวสุง นิมมารตีนัง เทวานัง สัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธามนุสาเวสุง ปรนิมม
มิตวสวัตตีนัง
ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธังสุตวา พมกายิกาเทวา สัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตา ภาราณสียัง อิสิปตเน มิคาทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง
ปวัตติตัง
อปติวัตติยัง สามเนนะ วาพรหมเนนะ
วาพามเนนะ
วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพรหมุนา วาเกนะจิ วาโรกาสมินติ อิติหะ เตนะขะเนนะ เตนะ มุหุเตนะ ยาวะธัมมโรกา สัทโท อัพพุคชิ
อะยัญ
อะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิ
สังกัมปิสัมปะกัมปิ
สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิ
โหสิ
อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะทะโขภะคะวาอุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกทัญโย อัญญาสิวัตโพโกทัญโยติ อิติหิทัง อายสมโตโกทัญญสะ อัญญาโกทัญโยเตวะ เตวะวะนามังอโหสิติ